เงินนอนทั้งหมดที่มีเส้นเงินที่ทั้งจีนทั้งอเมริกาเกาหลีใต้เขาส่งมาให้เราต้องอายัดมัน
อืม อืมอืม ค่ะ เออ
เพราะไอ้เงินก้อนนี้น่ากลัว
อืม
เพราะไอ้ฮุนเซนมันรู้อยู่แล้วว่าถ้ามันซื้อเสียงประเทศเราได้ในการเลือกตั้งหกเก้าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันปกครองเราได้ทั้งประเทศ
อืม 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 แสดงว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเงินเหล่านี้มันจะไหลเข้ามาในบ้านเรา
ตอนนี้ไหลแล้ว
เออ
ตอนนี้คุณวรดมไปเช็คดูได้เลยมีการแจกเงินล่วงหน้าแล้วแล้วมันตีค่าหัวกันไว้ตอนนี้มันซื้อหัวละห้าพัน
เออ เออ เออ
ตอนนี้จ่ายล่วงหน้า สองพัน บาท
ค่ะ
อีก สามพัน มันจะจ่ายใกล้วันเลือกตั้ง
อืม แล้วซื้อเสียงไปเขาต้องการอะไร
อ้าวคุณอารมณ์คิดดูนะว่ามันโยนมาหมื่นสองหมื่นล้านนี่นะซึ่งเงินน้อยสำหรับมันเพราะเราเห็นนะมันโดนยึดต้องห้าแสนล้าน
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
อ่ามันโยนมาหมื่นสองหมื่นล้านสสเมืองไทยมันตีค่าหัวไว้ซื้อเสียงห้าสิบล้าน
อืม
อ่าถ้ามันซื้อได้สักสองร้อยห้าสิบเสียง
อืม
คุณจะมีสสสแกมเมอร์ครึ่งสภา
คุมสภา อืม
ไอ้สสสแกมเมอร์พวกนี้ก็จะไปโหวตนายกไอ้นายกก็จะมาตั้งคณะรัฐมนตรีไอ้รัฐมนตรีก็จะไปตั้งข้าราชการ
อืม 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 ก็คือคุณเซนก็จะเป็นแบ็คคอยคุมอำนาจอยู่เบื้องหลัง
ก็สั่งหมดเลยไงเพราะถ้าไม่ทำมันก็มันก็จะ
อืม อืม
โยนเส้นเงินออกมา
อืม
ไอ้พวกสแกมเมอร์ก็ตายเรียบแบบที่มันทำอ่ะถูกไหมครับก็มันมันเคยทำคลิปแบบแบล็กเมลเรามาแล้วไง
อืม อืมอืม อืม
ใช่ไหมแล้วผมก็เชื่อมันต้องมีคนยอมรับเงินพวกนี้